พวกเราก็สายมูไปเลยสิจ้า นุกปายมูเราก็มูจ้า ขนาดมูยังแบบยังคอย จ้องฉันมองเธออยู่นะฉัน แอบมองเธออยู่นะ คือใดๆแล้วฟิลว่าอ่ะ ก็ยังแบบเหลือบมองหันมายิ้มสบตากันน่ะ เขินแล้วหนึ่งหมายถึงเราเนี่ยเขินแล้วหนึ่งเขินทำไมก่อนเพื่อนเขาแค่หันมามองกันเฉยๆฉันเขินทำไมก่อน นั่นแหละทุกคนความที่แบบ มูเนาะจะมาพูดฟินๆมันก็ไม่ได้ไง ทุกคนดูเอาละกันดู ดู น้องๆอะ อะไรผมจะพูดอะไรเนี่ย มันพูดไม่ได้ไงมูเขามามูไงเราจะมาฟินกันมันไม่ได้ไงมันไม่ได้ ทุกคนดูเอาเองนะ อย่ามามูกับบุ๋มนะ
ขอให้องค์ท่านเสด็จลงมาประทานทรัพย์บางส่วนจากท้องพระคลังขอให้ลูกหลานทั้งหลายกลับไปก็มีแต่ความเฮงความปังขอให้ลูกหลานทั้งหลายที่ทำอาชีพขอให้เงินเข้าทุกทิศทุกทางขอพระแม่รับรู้แล้วรับฟังแล้วรับเห็นแล้วประทานพรให้ลูกหลานทั้งหลายได้ตามที่อธิษฐานจิตณบัดนี้ด้วยเถิด ใช้มือซ้ายปักค่ะแล้วก็เอามือขวา
ปักเสร็จแล้ววนออกด้านขวามานี่นะครับปักเสร็จแล้ววนออกด้านขวา ปักเสร็จแล้ววนออกด้านขวาเลยครับ
เอาเลยครับ ต้องหลบ เราอาจจะต้องหลบนิดนึงนะครับเพราะว่ามีคนค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะ ไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆมากเดี๋ยวรอชมภาพจาก พี่มอนนะครับกับน้องคิวสลับกัน นะครับเนาะ เพราะว่าคนเยอะคนต้องโฟลว์ไหล นะครับคนจะออกทางซ้ายแล้วก็เข้ามาทางขวานะครับเราต้องเปิดช่องให้ คนอื่นได้โฟลว์บ้างนะครับ สำหรับท่านที่ชมไลฟ์ในขณะนี้นะครับกับ ใครว่างลงไปพิมพ์ในไลฟ์เก่านิดนึงนะครับว่าให้มาชมไลฟ์นี้ต่อนะครับขออภัยด้วยนะครับกล้องร้อนจัดนะครับปกติเราถ่าย ไลฟ์สดจะไม่เคยเจออากาศร้อนขนาดนี้นะครับ กล้องก็เลยแฮงนะครับกล้องดับไปนะครับผมพยายามเปิดกล้องแล้วกล้องบอกว่า ไม่ไหวค่ะแอด <laughs> ขอพักกล้องยังขอพัก แสบตานะฮะโอเคธูปกินธูปใช่ไหม
เขาบอกว่า ควันธูปจะช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บหาย ให้เอาสมมติให้เอาธูปมาตรงนี้ก็จะรวย
ใช่ใช่ใช่
แต่เราเป็นคนแพ้ไง
เต็ม
เราไปถือธูปมาก็เลยปักใส่จมูกโอ้ก็สูดเขาเต็มปอด ไม่ว่าหายหรือเปล่า
หายครับหายอันนี้เป็นธูปกินธูปศักดิ์สิทธิ์ นะครับ
ใช่ไหม
เป็นกลิ่นธูปศักดิ์สิทธิ์หายแน่นอนครับหายครับโอเคปะ เราเดินทางกันต่อนะครับ สาธุนะครับ โอเค ตามน้องๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวกล้องผมเย็นผมจะไล่ให้ ในระบบปกติให้นะครับขออภัยวันนี้อากาศร้อนจริงๆนะฮะ กล้องขอพักก่อน นะครับ ไป ฝากเผื่อกลุ่มเก่าเผื่อในไลฟ์เก่ายังค้างอยู่นะครับฝากไปบอกในไลฟ์เก่านิดนึง นะครับเผื่อคอมหลายๆท่านเม้นว่า ไลฟ์มันหายไปไหนนะครับโอเค
ขอยืมเสื้อเช็ดหน้าหน่อย ไม่บอกเลยบอกทุกคนเลยแต่ไม่มีใครเอา
ขอบคุณครับ อากาศนะฮะร้อนมากจริงๆนะฮะ แล้วก็แปลกนะที่ฮ่องกงเขาไม่ใช่ช็อปเขาไม่ใช่ทิชชู่กันใช่ไหม ร้านอาหารไม่มีนะครับ โอเค ใครไม่เคยเห็นพี่นิกถ่ายรูปนะฮะเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปเรียบร้อยมากครับ นี่คือพี่นิกในเวอร์ชั่น นะครับ สอง นะครับสองคนนี้ก็หวานนะครับดูแลกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนะฮะนี่ฮะ ครับ
มาสวดจ้ามาสวดจ้า
ตอนนี้เรามาไหว้พระมาลัยนะครับ ได้ยินไหมครับพอได้ยินไกด์ไหม องค์พระมาลัยนะครับองค์พระมาลัยถ้าใครพอทราบประวัติ นะครับองค์พระมาลัยนี่ก็เดี๋ยวผมถ่ายห่างๆก่อนเนาะ องค์พระมาลัยนี่ก็ เป็นพระโพธิสัตว์ที่ลงไปในนรก นะครับเป็นองค์เดียวที่ลงไปนรกได้หลายขุมนะครับแล้วก็ไปโปรดสัตว์ นะครับไปโปรด ผู้ที่ตกนรกที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับองค์พระมาลัยนี่แหละครับ ถือได้ว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่ มีแสงยานุภาพเยอะมากนะครับสามารถที่จะลงไปนรกแล้วก็ไปโปรดนะครับผู้ที่อยู่ในนรกได้ นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาอยู่กันตรงนี้ก่อนนะครับ